อ่าเดินเข้ามาเป็นทางเดินนะ ที่ เต็มไปด้วยต้นไม้ทำให้เรารู้สึกเย็นสบาย เดินไปเรื่อยๆฮะ
วันแรกค่ะวันแรกเลยค่ะ
อ้าวมาครอบครัวครอบครัว
ครับครับ
โอเคโอเค ถ่ายรูปหน่อย
ดูมาครับผม แบบนี้หนึ่งสองหนึ่งสองสามมองกล้องครับผมหนึ่งสองสาม โอเคแล้วนะครับผมครับครับผม
ดรีมเวิลด์ครับผม
ก็จะหนาวเลยนะ
โอ้โห ไปซื้อไม่ได้หรอกนะ มีคนอยากเล่นสวนน้ำซะแล้วครับทุกคน สวรรค์ซะแล้ว
ร้านสุดท้ายแล้วครับพี่เดี๋ยวก่อน จุดสุดท้ายแล้วครับผมโอเค
ต้องยังไงจะสวยกัน
ตรงนี้เลยพี่ใช่เดี๋ยวเราไปเรียกได้
เออเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องผมหน่อย
หน้าป้ายนะครับ
เอาสองฝั่งนี้แหละอันนี้ก็ได้อยู่
ได้ฝั่งนี้น่าจะสวยแต่หน้าป้ายจะแสบตาเนี่ย
นี่ก็สวยอยู่ เออนี่ มาเอานะถ่ายรูปกันก่อน
ร้านสุดท้ายแล้วครับสุดหล่อ
เอาใส่นี้ไว้ดิใส่ซื้อมาแล้วใส่เลยใส่นี้ไว้ ใส่ไว้ก่อน นี่
นี่รอเลยครับผม โอเค นี่มาครับหนึ่ง
เดี๋ยวผมเอานี่ออกไปก่อนเพื่อความบันเทิง
เรามากล้องนี้นะ หนึ่งสองมากล้องเลยครับสุดหล่อ โอเคขอบคุณครับถ่ายน้องเลยครับผมถ่ายที่ไหน นี่ครับผมมากล้องได้ มามามา หนึ่งสองสามผ่าน โอเคขอบคุณมากครับผม
ไป โอเคฝั่งนี้เลยนะหันมาฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเดี๋ยว ไปกันก่อนดีกว่าฮะร้อนนะตอนนี้ อ่ะก็ไปทางนี้ ไปทางไหน